ฉันจ้องมองแขนสองข้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเรา
แฟนๆชาวโคราช
AF8 ครับผม
ใช่แล้ว
ครับผม
ก็วันนี้เรามางาน Seed Show นะ ครั้งที่ 80 ครับ ที่โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอง
นะ บ้าน
บ้านเอง
บ้านเอง
ผมครับบ้านเอง
อ๋อบ้านเองอ๋อไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่บ้านข้าบ้าน
บ้านเอง
บ้านเองใช่ไหม
เองไง
แมน
เอาวันนี้เตรียมอะไรมาให้ชาวโคราชบ้างครับ
เออไม่
ก็วันนี้พวกเรา AF นะครับ ก็มีซิงเกิลของแต่ละคนเนี่ยมาร้องให้พี่น้องชาวโคราชได้ฟังกัน อย่างของคชาเนี่ยชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับผมของต้นล่ะ
ของต้นก็วันนี้ก็เตรียมเพลงใหม่มาด้วยครับเพลงจักรวาลใช่เอามาร้องให้ฟังกันที่สดๆแบบเต็มที่ที่แรกเลยสำหรับ Seed Show แล้วก็มีเพลงแรกด้วยเธอมีเวลาฟังแค่ไหนดูดิจะลืมชื่อเพลงตัวเองแล้ว ก็สนุกมากครับสนุกสนุก
ครับ
ผมเต๋าก็เพลงเพราะเธอคนเดียวนะครับก็มา dance กับชาวโคราชนะครับชาวโคราชนี่น่ารักมากแล้วก็แซ่บจริงๆนะฮะ แล้วก็เยอะมากจริงๆแฟนๆเยอะจริงๆครับแบบโคราชเนี่ย
เรารู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ครั้งนี้พวกเราทั้ง 3 คนเนี่ยได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้
เสียงเป็นไรครับแบนๆนะเสียงเป็นจมูกนะฮะ
เป็นเป็ด เป็นหวัดครับนะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้เราก็เอาความสุขเนี่ยมามอบให้พี่น้องชาวโคราชกันอย่างแน่นอน
ครับก็ส่วนตัวตนเองก็เคยร่วมกิจกรรม Seed Show มาแล้วครั้งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ก็รู้สึกดีใจมากที่ Seed ยังให้เรามาโชว์แล้วก็อยากจะขอฝากให้จัดแบบว่าคอนเสิร์ตดีๆกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไป
ใช่ครับ
แล้วก็เอาพวกเราไปด้วยนะ พวกเราไปด้วยแล้วเราจะไปมันกันนั่นเองนะครับผม
ฝากซิงเกิลกันดีกว่า เอาของต้นก่อนเลยครับ
โอเคครับเพลงจักรวาลครับ
เพราะสุดๆ
ของกชาก็เธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็นครับ
โอ้โหนี่ก็เพราะเหมือนกันครับผมก็เพราะเธอคนเดียวครับผมแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมีที่สำคัญมี
<laughs>
Coffee Prince ด้วยนะครับทางช่อง True 64 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นั่นเองนะครับ2วันนั่นเองนะครับ
ครับ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย